สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นงนภัส พันพลกฤษเป็นนักจิตวิทยา และเป็นนักจิตวิทยาในคณะกรรมการสหวิชาชีพ นอกจากนี้ยังเป็นอาจารย์ผู้สอนทางด้านจิตวิทยา สาขาวิชาจิตวิทยามหาวิทยาลัยพายัพ ช่อง YouTube นี้เป็นช่องนักจิตวิทยาเล่าเรื่อง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการบริการวิชาการสู่สังคม จากการที่ให้นักศึกษาได้อ่านหนังสือทางด้านจิตวิทยา และมีการเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้กับผู้สนใจฟังโดยผ่านทางช่อง YouTube นี้ โดยคาดหวังว่าทั้งนักศึกษาและผู้ฟังทุกท่าน จะได้นำเอาข้อคิดและความรู้ที่ได้รับนี้ไปประยุกต์ใช้เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของตนเองต่อไปขอบคุณค่ะ
เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมบางคนหัวร้อนกับเรื่องเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ใช่เพราะสิ่งของหรือคนที่อยู่ตรงหน้า แต่มันเป็นเพราะอะไรกันล่ะวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชยดาแปงอินตาค่ะ ส่วนนี่นางสาวชลิตาสิงแก้วค่ะ พวกเรามาจากสาขาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยพายัพค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็มีหนังสือดีๆเล่มหนึ่งใช่ไหมคะพี่ไมค์
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งเป็นหนังสือที่ดีมากสำหรับเราเราก็เลยอยากจะมาส่งต่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้รับฟังและรับชมกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะก็เขียนโดยแอนฟิชอานิตร่วมกับเอวาวุนเดอเรอร์นะคะซึ่งเป็นนักจิตวิทยาที่ช่วย ผู้คนค้นหาและจัดการช้างที่อยู่ในตัวมานานกว่า 30 ปีนะคะซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็มีชื่อว่าจงมองหาช้างที่อยู่ข้างหลังยุงนะคะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมเราหรือใครบางคนหัวร้อนเกินเหตุกับเรื่องเล็กๆน้อยๆอาจไม่ใช่เพราะสิ่งของหรือคนที่อยู่ตรงหน้า แต่มันเป็นเพราะอะไรกันล่ะ เพราะมันไปกระทบจุดเปราะบาง นั่นคือความต้องการพื้นฐานที่ไม่ได้รับการเติมเต็มจากในอดีต นี่แหละคือช้างที่ซุกซ่อนอยู่ในตัวเราโดยไม่รู้ตัว แม้จะเจอเรื่องเล็กๆน้อยๆเหมือนยุงบินว่อน ก็กลายเป็นอารมณ์รุนแรงราวกับช้างคอยฟาดงวงฟาดงาใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้าได้ค่ะ แล้วความต้องการพื้นฐานคืออะไรล่ะ อับราฮัม มัสโลว์ นักจิตวิทยาชาวอเมริกัน ได้เสนอ ความต้องการของมนุษย์นะคะไว้ 5 ขั้นก็คือ
หนึ่งนะคะก็คือความต้องการทางกายภาพนะคะ2ก็คือความมั่นคงปลอดภัย3ก็คือการมีส่วนร่วมในกลุ่มและความรักนะคะ4ก็คือการ มีคุณค่าและเป็นที่ยอมรับนับถือนะคะส่วน5นะคะก็คือการพัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างสมบูรณ์นะคะ
ค่ะจากที่เรานะคะได้รู้ลำดับขั้นพื้นฐานความต้องการของมนุษย์ไปแล้ว5ขั้นนะคะต่อไปเราจะมาดูตัวอย่าง ที่ในหนังสือเขาได้เขียนมานะคะว่าแบบช้างที่อยู่ในตัวยุงเนี่ยมันเป็นยังไงก็คือเริ่มเรื่องมาว่านะคะแอนนากับพีเตอร์เอสแต่งงานเข้าปีที่3แล้วทั้งสองพักอยู่ในอพาร์ตเมนต์ในเมืองขนาดใหญ่แอนนาทำงานพาร์ทไทม์สบายๆแล้วก็ดูแลงานบ้านไปด้วยส่วนเพเทอร์ทำงานระดับบริหารนะคะเพเทอร์เป็นพวกระดับบริหารเขาก็แบบทำงานหนักกว่าจะกลับบ้านก็คือกลับบ้านดึกอะไรอย่างนี้พอกลับบ้านดึกปุ๊บเขาก็แบบไม่ได้เก็บถุงเท้าไม่ได้เก็บข้าวของของตัวเองให้ดีจนโดนแอนนาบ่นว่าแบบ คุณควรจะเก็บถุงเท้านะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเพเทอร์ก็ ตอบโต้โดยแบบ อารมณ์แบบฉุนเฉียวว่าแบบ คุณเริ่มอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยเหมือนประมาณว่าเขาจะว่าแอนนาแบบเริ่มทะเลาะหาเรื่องทะเลาะกันอีกแล้วเหรอประมาณนี้นะคะพิจารณาจากภายนอกแล้วนะคะเราอาจจะเรียกเหตุการณ์บางเรื่องที่ดูธรรมดาว่ายุงแต่ถ้าจัดการเรื่องดังกล่าวไปได้ง่ายๆโดยไม่ใช้อารมณ์เพเทอร์ก็น่าจะเก็บถุงเท้าให้เป็นระเบียบได้จึงน่าสงสัยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอาจไม่ได้อยู่ที่ถุงเท้าอย่างไรก็ตามถ้าเราจะหาสาเหตุนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากค่ะต่อไปนะคะเราจะมาลองพิจารณาภูมิหลังของทั้งสองคนค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมา ดูภูมิหลังของแอนนากันนะคะว่าเป็นยังไงซึ่งก่อนที่แอนนาเนี่ยจะมาแต่งงานกับแพทเทอร์นะคะแอนนาได้มีหน้าที่การงาน
ระดับที่ดีเลย
ใช่ซึ่งแอนนาเนี่ยได้ทำงานในบริษัทขนาดกลางใช่ไหมคะแล้วก็ได้เป็นทั้งผู้จัดการหรือว่าหัวหน้าแผนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเมื่อแอนนาเนี่ยได้แต่งงานกับแพทเทิร์นใช่ไหมคะแอนนาก็เลยต้องย้าย
ใช่ หัวหน้า ถิ่นฐานเพื่อที่จะไปสร้างครอบครัวกับสามี่อ่ะ
ถิ่นฐาน ใช
พอหลังจากที่เขาแต่งงานเขาก็ไปทำงานพาร์ทไทม์สบายๆแล้วก็ บวกกับดูแลงานบ้านไปด้วยค่ะ แล้วพอเขาแบบจากที่เมื่อก่อนเขาทำงานในระดับที่แบบสูงในระดับหนึ่งแล้วเขามาทำงานพาร์ทไทม์สบายๆเขาก็รู้สึก เหมือนไม่ค่อยได้รับการยอมรับนับถือเหมือนเมื่อก่อนแล้วบวกกลับมาเจอสามีที่แบบว่าพอเขาบอกอะไรสามีไม่ได้ทำตาม
ใช
มันก็ยิ่ง่ไปย้ำปมนั้นว่าแบบ ว่าเธอไม่มีคุณค่า
ค่ะใช่
มันเหมือนเป็นการบกพร่อง ลำดับขั้นพื้นฐาน5ขั้นที่เราพูดไปเมื่อกี้คือบกพร่องขั้นที่ 4
ใช่ ขั้นที่สี่
ใช่ขั้นที่4ที่ว่าด้วยเรื่องของ
อ่า การเห็นคุณค่าและการยอมรับนับถือนะคะ
อ่า คือแอนนาบกพร่องในขั้นนี้นะคะ
ใช่
ก็เลยเป็นปัญหาของถุงเท้า ซึ่งเราจะเห็นกันได้นะคะว่าจริงๆแล้วปัญหาไม่ได้อยู่แค่ที่ถุงเท้าแหละใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปัญหาคือมันอยู่ที่ลึกซึ้งไปมากกว่านั้นซึ่งเราเชื่อว่าหลายๆคนก็จะมีปัญหาที่แบบว่าก็จะเคยเจอสถานการณ์ที่แบบว่า เรื่องเล็กๆน้อยๆที่มากระทบเราแต่ทำไมเราดูแบบ
อารมณ์ใช่อารมณ์รุนแรง
ฟูมฟายจังเราดูใช่ ซึ่งเราอยากให้ทุกคนแบบพยายามค้นหานะคะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้จะมีวิธีการค้นหาช้างให้เราด้วยค่ะ ว่าแบบ เราจะค้นหาช้างยังไง และเมื่อนะคะเรารู้ช้างหรือว่าปมในใจเราแล้วนะคะแล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์หรือว่าคำพูดหรืออะไรที่มันรุนแรงกับเรา เราจะมีวิธีรับมือยังไง ในหนังสือเล่มนี้เขาก็ได้บอกไว้นะคะ ก็คือวิธีที่1คุณควรรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนเอง และสรุปความรู้สึกเป็นถ้อยคำ เช่นเรื่องนี้ทำให้ฉันไม่ค่อยสบายใจ หรือว่าเรื่องนี้ทำให้ตัวเราไม่ค่อยมั่นใจเลย แล้วก็ข้อที่2นะคะ คุณควรยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้นในขณะนั้น ไม่จำเป็นต้องแสดงปฏิกิริยาที่มีเหตุผล และควบคุมสถานการณ์ได้ทันที คุณควรแบบ ระบายความรู้สึกโดยที่ไม่ต้องทำลายผู้อื่น เช่นแบบในหนังสือเล่มนี้เขาแนะนำนะคะ ว่าแบบ อาจจะพูดคำหรือว่าอะไรก็ได้ที่ว่าที่คนอื่นเขาก็ไม่รู้เรื่อง อาจจะไปพูดคำแบบแบบว่าเป็นการระบายแต่ที่คนอื่นไม่รู้เรื่องว่าโดนด่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ควรพูดแบบคำรุนแรงประมาณนี้
ข้อที่3นะก็คือว่าคุณไม่ควรตั้งเป้าหมายที่สูงเกินไปเช่นฉันจะไม่โกรธนะหรือว่าเฮ้ยเขาพูดอย่างนี้ฉันจะ แบบไม่อารมณ์เสียนะอะไรเงี้ย คุณไม่ควรตั้งเป้าหมายที่สูงเกินไป่เพราะว่า
คือ ใช
เมื่อมันเกิดขึ้นอีกครั้งมันก็จะรุนแรงเพราะว่าคุณยังมีช้างที่อยู่ในตัวของคุณอยู่
ใช่ปมมันยังอยู่มันยังแก้ไม่หาย
ใช่ ส่วนข้อที่4นะคะก็คือการหลีกเลี่ยงจากสถานการณ์นั้นๆนะคะซึ่งเมื่อเรา อยู่กับคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งหรือว่าคนคนหนึ่งหรือว่า
ใครบางคน
ใครบางคนนะคะเมื่อเขาพูดคำพูดบางคำหรือว่าการแสดงท่าทางกิริยาบางอย่างนะคะมันเขาเรียกว่ามันกระทบต่อช้างหรือว่ากระทบต่อปมในตัวเรานะคะเราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงหรือว่าเดินออกมาได้เลยนะคะ
กระทบ ใช่ ค่ะแล้วว่าข้อนี้มันก็จะดีนะคะที่แบบมันอาจจะเป็นการหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่เราไม่ต้องไปปะทะ
ใช่
ถ้าเรารู้ว่าคนคนนี้จะเริ่มพูดทำร้ายจิตใจหรือว่า
ใช่ใช่
ไปโดนปมอะไรสักอย่างที่เขาเองก็อาจจะไม่รู้เราก็ควรเลี่ยงออกมาดีกว่าเราต้องแบบไปทนอยู่ไปทนฟังอะไรอย่างนี้เราอาจจะบอกว่า อาจจะเลี่ยงมาแล้วบอกว่าแบบเรามีธุระหรือว่าเราต้องไปไหนเพื่อที่เราจะได้มาสงบกับจิตใจเราเองค่ะ
ใช่เพราะว่าตัวเราเป็นคนที่รู้ดีที่สุดแล้วว่าอะไรคือ จุดที่จะมากระทบ
ใช่
ต่อ ปมของเราหรือว่าต่อช้างของเราที่อยู่ในใจของเรานะคะ
ต่อปมในใจใช่ ใช่ค่ะ ที่5นะคะขอให้คิดไว้เสมอว่าอารมณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นนั้นมาจากสองฝ่ายเสมอไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเราไม่ควรไปคิดโทษตัวเองว่าที่เราเกิดอารมณ์แบบนี้อารมณ์รุนแรงแบบเนี้ยเราแย่หรือว่าเราอะไรจริงๆมันเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายเราก็มีปมอยู่ในใจอยู่แล้วแล้วเป็นฝ่าย เขาที่พูดหรือว่ามากระทบจิตใจเราเองค่ะประมาณนี้คือเขาไม่อยากให้เราคิดว่าเราเป็นคนผิดฝ่ายเดียวแต่เราก็ไม่ควรไปบอกว่าเขาผิดเราไม่ผิดอย่างนี้ก็ไม่ใช่ค่ะแค่อยากให้ทุกคนคิดว่าทุกสิ่งอารมณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าอารมณ์รุนแรงหรือว่าอะไรมันเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่าย ต่อไปนะคะเป็นข้อที่6นะคะคือเอาใจใส่กับความคิดที่มุ่งหาทางแก้ปัญหาเพื่อคัดค้านความเชื่อที่ฝังลึกก็คือเราต้องพยายามหาทางแก้ปัญหาหาวิธีคลายปมในใจเราแล้วก็เราลองแบบ นึกถึงความเชื่อ เก่าๆแบบเดิมดูบ้างว่าแบบความเชื่อแบบนี้มันถูกหรือไม่คือบางครั้งอารมณ์รุนแรงหรือว่าการกระทำรุนแรงที่เกิดขึ้นมันอาจจะ เกิดจากความเชื่อที่มันฝังลึกลงไปอยากให้เราแบบว่าคิดใหม่คิดอีกทีว่าความเชื่อนี้มันดีแล้วหรอค่ะ ค่ะต่อไปนะคะข้อที่7คือเขาให้สื่อสารกับความรู้สึกและความต้องการต่างๆของตัวเองตลอดเวลา คือเขาอยากให้เราสื่อสารว่าแบบเรารู้สึกยังไงตอนนี้อย่างเช่นตอนนี้เรารู้สึกโกรธแล้วก็บอกกับตัวเองว่าเราโกรธอยู่นะอาจจะเป็นแบบว่าเราพูดในใจกับตัวเองว่าตอนนี้เราโกรธอยู่นะหรือว่าตอนนี้เรารู้สึกหงุดหงิดอยู่นะอยากให้เราจดจ่อแล้วก็สื่อสารกับความรู้สึกของตัวเองตลอดเวลาค่ะอันนี้คือทั้ง7ข้อนะคะที่หนังสือเล่มนี้เขาให้วิธีการแก้ไขปัญหาช้างที่อยู่ในตัวยุงมาค่ะ
ค่ะจากที่พวกเราได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะพวกเราก็อยากให้ทุกคนนะคะมองปัญหาของคนอื่นไม่ใช่แค่ยุงนะคะแต่อยากให้เรามองปัญหาของคนอื่นที่เปรียบเสมือนช้างนะคะเพราะว่าเรามี background หรือว่ามีเบื้องหลังมาที่ไม่เหมือนกันนะคะบางเรื่องที่เราคิดว่าอาจจะเป็นยุงหรือเรื่องเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นเรื่องใหญ่หรือว่าอาจจะเป็นช้างหรืออาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนบางคนก็ได้นะคะอยากให้เราฝึกที่จะ เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นนะคะ และไม่ว่าในอนาคตข้างหน้าเราจะได้เป็นนักจิตวิทยาหรือว่าไม่ได้เป็นนักจิตวิทยา ก็อยากให้เรา นำเคล็ดลับหรือว่าความรู้ดีๆนี้นะคะไปใช้ในการที่จะเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นเพื่อที่เราจะได้อยู่ ร่วมกันอย่างมีความสุขแล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างสันติภาพนะคะ
ค่ะ แล้วพวกเราก็ขอจบคลิปนี้ไปเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ